สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีชุดโปรโมชั่นมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของกันนะครับ สามเล่มนี้นะครับได้รับไปทั้งหมดสามเล่มเลยนะครับผม แบ่งให้ราคาเบาๆนะครับผม ห้าร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดมีดกันได้ทั้งครบทั้งสามเล่มนะครับ เล่มนี้แบรนด์โคสติลนะครับงาน โอ อี เอ็ม นะครับมาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยครับเป็นมีดพกสั้นนะครับผมด้านหลังมีที่เหน็บเข็มขัดนะครับ นี่ปลอกแข็งนะครับผม ตรงนี้มีรูร้อยเชือกนะครับ สวยมากๆนะครับเข้ารูปนี่เป็นทรงใบมีดเลยนะครับปลอก ความยาวรวมเล่มนี้ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับผม สวยงามแข็งแรงแน่นอนนะครับ งาน โอ อี เอ็ม นะครับแบรนด์โคสติล สวยนะครับเล่มนี้ขายอยู่สองร้อยแปดสิบเลยนะครับผมวันนี้มาจัด โปรโมชั่นให้นะครับรวมทั้งสามเล่มเลยนะครับผม นี่ อันนี้เลเซอร์ตาแบนนะครับความยาวใบมีดห้านิ้วนะครับด้ามจับ เป็น เอ บี เอส นะครับลายหนามนะครับด้านสันท้ายมีรูรอยเชือกนะครับด้ามจับยาว สี่จุดห้า นิ้วนะครับ สันหนานะครับสี่มิลนะครับผมเล่มนี้ แข็งแรงแน่นอนนะครับเหล็ก เจ็ด ซี อาร์ นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับเล่มแรกนะครับเล่มนี้ นี่เล่มที่สองเป็นเล่มนี้ขายดีนะครับเป็นมีดพับบาวนี่งาน โอ อี เอ็ม นะครับเปิดลื่นเปิดง่ายนะครับนิ้วชี้ ขนาดยาวรวมเก้านิ้วนะครับเล่มนี้ก็ขายอยู่สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับแค่สองเล่มนี้ก็ นี่นะเหมือนเล่มนี้ได้ฟรีนะครับผมนี่ เล่มนี้ความยาวรวมเก้านิ้วนะครับผม ใบมีดยาวสี่นิ้วนะครับด้ามจับยาวห้าจุด ยาวห้านิ้วใบมีดสี่นิ้วนะครับด้ามจับยาวห้านิ้ว ใบมีดสี่สี่ศูนย์ ซี นะครับผมพ่นสีเทากันสนิมทั้งเล่มนะครับ หัวท้ายเป็นสแตนเลสด้ามจับเป็น จี สิบ แบบประกบสองฝั่งนะครับผม แกนกลางเป็นเหล็กสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นแบบประกบทั้งหมดเลย ด้านหลังมีกิฟเหน็บกางเกงสีดำนะครับผมคมกริบนะครับรับประกัน มีระบบล็อกใบมีดนะครับนี่ liner lock นะครับ ตัวนี้จะเข้าไปคั่นล็อกใบมีดนะครับ อีกเล่มหนึ่งเล่มสุดท้ายนะครับเล่มนี้ น้ำหนักเบานะครับแข็งแรงนะครับผมนี่ เล่มใหญ่นะครับเล่มนี้ยาวมากนะครับผมความยาวรวม เก้าจุดสาม นิ้วเลยนะครับ ปลายแหลมนะครับเรียวยาวนะครับความยาวใบมีด สี่นิ้วเลยนะครับด้ามจับ จี สิบ นะครับผมแกะลายนะครับความยาวด้ามจับอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วสันหนาสามมิลเช่นเคยนะครับผม เล่มนี้เหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี สีเงิน มาจัดโปรให้นะครับสามเล่มนะครับห้าร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่สวยแน่นอนนะครับสามเล่มนะครับ ถ้าโอนลดให้สามสิบบาทเลยนะครับเหลือห้าร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมเอามาแบ่งปันให้นะครับสามเล่มเลยนะครับผม แค่สองเล่มนี้ก็เกินแล้วนะครับผมเล่มนี้เหมือนได้ฟรี มาดูความคมนะครับ คมกริบนะครับรับประกัน นี่เล่มเล่มสุดท้ายครับ คมทุกเล่มนะครับผมรับประกันให้นะครับเล่มนี้ปลายแหลมมากๆเลยนะครับผม ได้รับไปทั้งสามเล่มนะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผม มีดพกแล้วก็มีดพับสองเล่มนะครับสวยๆเลยนะครับผม สามเล่มนี้ราคาเบาๆนะครับห้าร้อยสามสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับแบ่งให้ราคาเบาๆนะครับ สามเล่มนี้ได้กำไรเล่มละยี่สิบสามสิบบาทไม่เกินนี้หรอกนะครับผมเล่มละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม สวยแน่นอนนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแล้วเอามาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ได้เป็นเจ้าของกันพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมทางไลน์ทางเฟซนะครับหรือทางเบอร์โทรศัพท์ เอามาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันในราคาเบาๆนะครับที่อื่นขายแพงกว่านี้แน่นอนนะครับแค่เล่มนี้เล่มเดียวที่อื่นก็ขายสามร้อยแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของกันนะครับขอบคุณที่มีผู้ติดตามใกล้ครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผม แมนมีดเดินป่าชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับจะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันนะครับ มีหลายแบบให้เลือกชมสนใจแบบไหนเลือกดูในช่องได้เลยนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับเล่มนี้ได้ไปทั้งสามเล่มเลยนะครับชุดนี้นะครับสามเล่มนะครับผมพร้อมปอกนะครับ ห้าร้อยสามสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าโอนลดให้สามสิบบาทนะครับถ้าโอนห้าร้อยถ้วนๆนะครับผม จะได้ไม่ต้องเสียค่าปลายทางนะครับ ลูกค้าเก่าโอนกันทุกท่านอยู่แล้วนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนชุดนี้สุดคุ้มนะครับสวัสดีครับ